สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธนู ลัคนาธนูแล้วก็ราศีธนูนะคะ ไปดูกันว่า 2 สัปดาห์นี้นะคะ สถานการณ์ความรักการงานการเงินสุขภาพของเพื่อนชาวธนูจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ แล้วก็ทั่วๆไปที่ไพ่อยากจะบอกคลิปนี้นะคะ แม่หมอก็จะขอรวมความรักเอาไว้ในคลิปนี้เลยเพราะว่าเดือนนี้แยกความรักให้ไม่ทันค่ะ แต่ก่อนอื่นแม่หมอขอเวลา 10 วินาทีนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบกลิ่นกุหลาบเป็นพิเศษนะคะ แม่หมอก็จะมีน้ำหอมกลิ่นกุหลาบ 3 กลิ่นนะคะ กุหลาบแดง กุหลาบขาว แล้วก็ชมพูค่ะ เป็นกลิ่นหอมละมุนมากๆ ติดทนนานนะคะ ความหอมระดับพรีเมียมเลยค่ะ ใครที่สนใจแม่หมอก็แปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ ไปดูกันค่ะว่า 2 สัปดาห์นี้ ชาวธนูจะเป็นอย่างไรบ้าง มาลุ้นกันนะคะ โอ้ 8 เหรียญนะคะ 2 สัปดาห์นี้ เงินทองบ่งบอกถึงเงินทองเนี่ยไหลมาเทมาไม่หยุดเลยนะ มีโอกาสกอบโกย กอบโกยนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยช่วงเวลาดีๆ ช่วงการเงินการทองเนี่ยบางทีมันไม่แน่นอนนะคะ มันไม่แน่นอนมันก็มาเป็นบางช่วง แต่ช่วงนี้การเงินของคุณเนี่ยเหมือนไหลมาจากฟ้าเลยนะ ไม่หยุดเลยนะ เพราะฉะนั้นหาที่เก็บดีๆนะคะ มันจะ เดี๋ยวไม่มีที่เก็บ โอเคไหม ชาวธนู ดวงแบบรวยเลยนะ 2 สัปดาห์นี้นะคะ มันเหมือนกับมันไหลมาเรื่อยๆน่ะ มันเหมือนกับคนที่ทำธุรกิจออนไลน์เงินมาจากทุกทิศทุกทางเนี่ย โอ้โห ก็จะไหลมาไหลมาจนเต็มที่เก็บของคุณเลยแหละ ก็ ยกย้ายถ่ายเทกันดีๆก็แล้วกันนะ โอ้ มีข่าวดีด้วย นะ การเฉลิมฉลองนะคะ มีข่าวดีได้ไปงานเลี้ยง ได้ไปงานสังสรรค์ ได้พบปะเจอเพื่อนเก่าๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ข่าวดีที่ทำให้คุณดีอกดีใจนะ การเฉลิมฉลองจะเกิดขึ้น ต้องเฮสิ เพราะว่า ประสบความสำเร็จใช่ไหม อาชีพการงานประสบความสำเร็จ เฮ้ย 2 อาทิตย์นี้ 2 สัปดาห์นี้ โอ้โห เงินไหลเข้าเต็มกระเป๋าฟูมากๆเลย คุณก็ต้องรู้สึกดีใจ รู้สึกเหมือนกับว่าทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ คุณก็จะรู้สึกมีกำลังใจ มีความสุขในชีวิต จริงไหมคะ ชาวธนู โอ้ มากับ 9 เหรียญ ไม่รวยจะว่ายังไงคะ 9 เหรียญ 2 สัปดาห์นี้อิสระทางการเงินนะคะ อยากจับจ่ายใช้สอย ซื้ออะไรให้ของขวัญอะไรกับตัวเอง จัดได้เลยนะ เพราะว่าเงินจะดีมากๆ เรื่องของการเงินโดดเด่นมากๆนะคะ ใช้เงินได้อย่างเต็มที่ อยากจะกินดีอยู่ดี อยากจะได้แบรนด์เนม หรืออยากจะได้อะไร หรืออยากจะเก็บเงินในบัญชี ซื้อทองเอาไว้นะคะ เดี๋ยวทองมันก็จะขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต่อยอดได้ดีมากๆเลยค่ะ พลังงานดีมาก มีเกณฑ์ได้เดินทางนะ อยากจะไปไหนคะ อยากจะไปเที่ยวไหน ไปพักผ่อน บางทีก็เหนื่อยมาเยอะแล้วเนาะ ไปพักผ่อนหาบรรยากาศดีๆ มีความสุขนะคะ สุขกายสบายใจ ไปเถอะค่ะนะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีเนี่ย เบาๆ สบายๆ ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องรีบเร่ง บางทีเนี่ยช่วงจังหวะเงินเข้า เราก็สามารถที่จะรีแลกซ์ได้ ผ่อนคลายได้ ไปท่องเที่ยวได้นะคะ ก็มีเกณฑ์ได้ไปนะ เพื่อนๆชาวธนู มีเกณฑ์ 2 สัปดาห์นี้มีเกณฑ์มีเรื่องให้ตัดสินใจนะคะ แต่น่าจะเป็น เรื่องตัดสินใจที่ดีแหละค่ะ การตัดสินใจของคุณนั้นขอให้คุณใช้สตินะคะ ขอให้คุณพิจารณา คุณจะตัดสินอะไรบางอย่างที่เกิดผลประโยชน์ขึ้นกับคุณนะคะ มีประสิทธิภาพประสิทธิผลและความสำเร็จเกิดขึ้น แค่ขอให้คุณต้องใช้ปัญญาและใช้สติมากๆในการตัดสินใจพิจารณาดีๆค่ะ จะมีเรื่องราวที่ดีเกิดขึ้นกับคุณและการตัดสินใจของคุณนั้น มองว่าเป็นการตัดสินใจที่ทำให้ชีวิตคุณภาพชีวิตของคุณนั้น ดีขึ้นและก็เกิดผลประโยชน์ขึ้นกับคุณนะคะ การเงินอีกแล้วนะคะ 2 เหรียญเงินเข้ามือซ้ายเงินเข้ามือขวาณตรงจุดนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้บอกในเรื่องของการหมุนเงินแล้วหมุนไปได้อะไรแบบนี้แค่หมุนไม่ใช่นะ คุณดูทั้ง8เหรียญ9เหรียญนะคะ แล้ว2เหรียญเข้ามาเนี่ยก็แปลว่าเงินเนี่ยเข้ามาทั้งซ้ายเข้ามาทั้งขวา เพราะฉะนั้นคุณก็จัดการบริหารการเงินของคุณให้ดีๆก็แล้วกัน ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องเก็บนะ คุณจะต้องเก็บ คุณจะต้อง เหมือนกับ อนาคตของคุณเนี่ย จะมีเงินเก็บเท่าไหร่อะไรยังไงก็จัดการดีๆก็แล้วกัน 2 สัปดาห์นี้ คุณรับทรัพย์ก้อนใหญ่แน่นอนนะคะ เกณฑ์การเดินทางขึ้นมาอีกละ <laughs> ใครที่สมัครงานไว้ไหม ใครที่รองาน ใครที่สมัครงานไว้ คุณมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะ เฉลิมฉลองข่าวดีด้วย หรือธุรกิจของคุณเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดี อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปดูธุรกิจนะ หรือไปเริ่มต้นงานใหม่ ซึ่งมองว่าเงินเดือนที่คุณขอไว้ ก็มองว่าน่าจะได้ตามที่คุณต้องการเลยนะ หรือธุรกิจของคุณเนี่ย โอ้ มันดีจังเลย ก็อาจจะต้องไปดูแลหน่อย ถ้าสมมุติว่า มันเป็นธุรกิจที่ จะต้องไปดูแลด้วยตัวของคุณเองอย่างเงี้ยค่ะ เช่นสมมติว่าเป็นร้านอาหารหรือเป็น ธุรกิจเกี่ยวกับการค้าการขายมีสต็อกสินค้าก็เป็นไปได้ว่าตัวของคุณเองเนี่ยอาจจะต้องไปดูแลไปเช็คสต็อก <laughs> มันเหมือนกับว่ามีการ action ในชีวิตเกิดขึ้นด้วยนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี รางวัลชีวิตของคุณคืออะไรคะ ใน2สัปดาห์นี้คุณจะรู้สึกว่าคุณได้รับรางวัลนั้น รางวัลชนะเลิศ รางวัลแห่งการทุ่มเทพยายามนะคะ รางวัลที่ต่อสู้แล้วก็อดทน รางวัลที่ เขาเรียกว่า มันเหมือนกับ ที่เราทุ่มเททำลงไปเนี่ย2สัปดาห์นี้คุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณนั้นได้รับสิ่งดีๆตอบแทนมามากมายเหลือเกินนี่แหละคือรางวัลชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นในช่วง2สัปดาห์นี้นะคะ เป็นช่วง2สัปดาห์ที่คุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสุขในชีวิตมากๆ รู้สึกเหมือนกับว่าจักรวาลเมตตา จักรวาลรักคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกว่าโชคเข้าข้างคุณ คุณจะมีความสุขนะ ประสบความสำเร็จ <laughs> คือไพ่ก็ออกมาเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ชาวธนู2สัปดาห์นี้นะคะ จริงๆ 6ไม้เท้าก็คือชัยชนะและความสำเร็จในชีวิตของคุณน่ะ มันเหมือนกับคุณจะยินดีปรีดา คุณจะมีความสุข คุณจะรู้สึกว่า โอ้โห ชีวิตนี้ คุณได้รับโอกาสดีๆจากจักรวาลขนาดนี้เลยเหรอ คุณไม่เคยรู้สึกมีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จแบบนี้มาก่อนทำไมคุณรู้สึกสุขกายสบายใจขนาดนี้ ทำอะไรก็ดีไปหมดเลย คุณทุ่มเทพยายามทำสิ่งใดมา คุณเพิ่งจะเห็นผลลัพธ์ว่า เอ้ย 2สัปดาห์นี้ ความทุ่มเทพยายามของคุณเนี่ย มันไม่ได้สูญหายไปไหน คุณจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ ว้าวมากเลย เรียกว่าความยุติธรรมเนี่ย มันเกิดขึ้นในชีวิตเสมอ ถ้าคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห มัน เฮ้ย ทำดีแล้วก็ยังไม่ค่อยได้ดีนะ ไม่ค่อยได้ดีเท่าที่ควรนะ ทุ่มเททำอะไรลงไปก็ เหมือนกับว่า มันไม่โอเคเลยอะ มันทำไมผลลัพธ์มันน้อยขนาดนี้ แต่2สัปดาห์นี้จะปรากฏให้คุณได้รู้ว่า ความยุติธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้น มันมีจริงในชีวิตนะคะ ใครที่ มีเรื่องมีราวอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในบนชั้นศาลนะคะ คดีความ เกี่ยวกับทางด้านกฎหมายรอการตัดสินการพิจารณาการดำเนินคดีอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคุณไม่ใช่คนผิด คุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะได้รับค่าสินไหมของคุณ สิ่งใดที่จะต้องชดเชยให้คุณ คุณจะได้รับสิ่งนั้น คุณจะรู้สึกว่านี่แหละคือความยุติธรรมเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ และใครที่ทำงานรับราชการนะคะคุณจะรู้ว่าการทุ่มเทความพยายามของคุณนั้นมันจะสำลิดผล นั่นก็คือคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้น แล้วก็เลื่อนตำแหน่ง หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองเติบโตไปในทิศทางที่ดีมากๆ สิ่งที่คุณทุ่มเทมาเนี่ยมันไม่ได้สูญเปล่าจริงๆนะคะ การปรับตำแหน่ง การปรับฐานเงินเดือน โอ้ มีแต่สิ่งดีงามเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ใต้สำรับของเรานะคะ ได้ไพ่ The Devil เมื่อชีวิตของคุณดีแล้วเนี่ยนะคะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยก็อาจจะมีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดี สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนั้นนะคะ ก็คือ ใครบางคนกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อหวังผลประโยชน์ อันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะ คุณอาจจะเจอสแกมเมอร์ คุณอาจจะเจอคนที่มาชักชวนคุณไปในทิศทางที่ไม่ดี ให้คุณเกิดความโลภไปลงทุนตรงนั้นลงทุนตรงนี้สิอะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็นไปได้ เพราะบางครั้ง เวลาที่เรามีเงินมีทองขึ้นมาเราก็จะเริ่มมีเสน่ห์มีความพราวในตัวของคุณเอง อาจจะมีคนที่แบบ ยินดีด้วยกับคุณ หรือบางทีเนี่ยก็อาจจะมีคน หมั่นไส้คุณ <laughs> อันนี้เล็กๆก็เป็นไปได้เช่นกันก็ระมัดระวังนะคะ ก็อยู่ในทิศทางที่ดีนะคะดำเนินชีวิตในทิศทางที่ดีก็ระมัดระวังอย่าไปทำอะไรที่บางทีเนี่ยให้มันเกิดความโลภได้ ก็จะเกิดความเสียหายในชีวิตได้เช่นกันนะคะ เพื่อนๆชาวธนู ไปดูกันนะคะว่าสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆชาวธนูเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใน2สัปดาห์นี้ค่ะ เป็นอย่างไร ความรักของเพื่อนๆชาวธนูก็ดูเหมือนครื้นเครงดูเหมือนคลึกครื้นดีนะคะ มีความสุขดี หรือบางทีเนี่ยคนโสดเนี่ยคุณอาจจะได้เจอชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเหมือนกันกับคุณนี่แหละนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณทำให้ชีวิตโสดของคุณเนี่ยคลึกครื้น มีความสุข มีเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะคะ ขึ้นมาในชีวิตด้วย อาจจะไม่ต้องเงียบเหงาอีกต่อไปแล้วนะคนโสดจริง อาจจะมีชาวธาตุลมนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมเนี่ยเข้ามา เป็นกุญแจดอกสำคัญมาคลิกหัวใจของคุณเนี่ยให้เปิดขึ้นมาอีกครั้งใครที่ล็อกกุญแจปิดประตูนะคะ ปิดประตูกุญแจเอาไว้ใส่กุญแจเอาไว้ฉันจะไม่เปิดใจให้ใครสักนั้น คุณจะต้องแพ้ใจใครคนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ จะเข้ามาสร้างสีสัน ความสนุกสนาน ความครื้นเครงให้กับชีวิตของคุณ ซึ่งมองว่าคุณอาจจะต้องสละโสดแล้วล่ะ2สัปดาห์นี้นะ มีเกณฑ์มากๆเลยค่ะ อันนี้บ่งบอกถึงพลังงานของคุณที่อยู่คนเดียว เงียบเหงามานานนะคะ แล้วก็ไม่ได้สนใครเลย อยู่กับโลกส่วนตัว ฉันมีความสุขอยู่กับความสันโดษ ความโดดเดี่ยวในชีวิตของฉัน คุณจะได้มีเกณฑ์สละโสดแน่นอน ต้องมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาคลิกทำให้คุณเนี่ย รู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะอยู่เป็นโสดได้อีกต่อไปแล้ว เมื่อคุณได้เจอใครสักคนหนึ่งก็แปลว่าทุกๆสถานะนะคะความรักเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีปัญหามีอุปสรรคอะไร คนรักที่มีความรักอยู่แล้วก็มองว่าคงจะเป็นความรักที่ดีก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ อันนี้ความรักตัวนี้มันเหมือนกับว่ามาแบบบอกกับคนที่โสดโดดเดี่ยว สันโดษสิ้นหวังนะคะ หรือบางคนเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ความรักที่ มันคลุมเครือ มันซับซ้อน เปิดเผยไม่ได้ มันหม่นหมอง มันเศร้าอะไรแบบนี้ค่ะ รอคอยว่าสถานการณ์ความรักเมื่อไหร่จะชัดเจนขึ้นนะคะ เมื่อไหร่จะได้คำตอบที่ดี คือบางทีความสัมพันธ์มันเปิดเผยไม่ได้ไงนะคะ แบบมันปิดบังซ่อนเร้นแบบเนี้ย คือเชื่อเถอะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ต้องการที่จะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ แต่ก็มองว่าใน2สัปดาห์นี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับคำตอบ ซึ่งก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีในชีวิตของคุณด้วยนะคะ ชาวธนู คุณอาจจะคบอยู่กับชาวราศีกันหรือชาวราศีมีน หรือชาวราศีกันหรือชาวราศีมีนเนี่ยกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณได้ ไพ่ The Tower สถานการณ์ความรักที่โอเค อันนี้เราต้องพูดก่อนนะคะว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ย ก็มองว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเพื่อนๆชาวธนูเนี่ย รักของคุณกำลังจะสั่นคลอน หรือมันมีความร้าวรานนะคะ มีความร้าวเกิดขึ้นเนี่ย ก็มองว่า สถานการณ์ของคุณเนี่ยยังควบคุมมันได้ ยังไม่ได้แตก ยังไม่สลายลงไป แต่มันจะกลับมา เป็นเหมือนเดิมได้นั้นหรือเปล่าเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลา หรือบางทีเนี่ยรักที่มันแตกมันร้าว คุณอาจจะตัดสินใจที่จะ จบปัญหา หาคำตอบให้กับตัวเอง แล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่าอยู่คนเดียวก็มีความสุข อันเนี้ยสถานการณ์นี้มันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ อาจจะจบความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน อาจจะจบความสัมพันธ์ที่มันหม่นหมองที่มันไม่ชัดเจน พยายามที่จะบางทีเนี่ยพยายามที่จะ รักษาความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้ แต่บางทีก็มันก็มีความเจ็บปวดอยู่ในใจ บางทีคุณก็อาจจะรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อปลดล็อก คุณก็จะได้หาคำตอบที่ชัดเจนให้กับตัวของคุณว่าคุณต้องการสิ่งใดนะคะ เหมือนปลดปล่อยตัวเองออกจากความทุกข์ยังไงก็ไม่รู้นะชาวธนู จริง คือถ้าสมมติว่าสถานการณ์ความรักของคุณเนี่ยคุณรู้สึกเหมือนมันติดกับ รู้สึกเหมือนมันมืดแปดด้าน รู้สึกเหมือนอยู่ในกรง รู้สึกเหมือนไม่อิสระเลยแบบเนี้ย ก็ถึงเวลาที่คุณจะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากสถานการณ์ความรักที่มันคลุมเครือ ที่มันปิดบัง ที่มันซ่อนเร้น แล้วไม่มีความชัดเจนเนี่ย มองว่าน่าจะเป็นตัวของคุณเองนะ ที่จะปลดล็อกให้กับตัวเอง หรือบางทีใครที่อยู่ในสถานการณ์ความรักแบบนี้นะคะ อาจจะมีชาวธาตุไฟหรือชาวธาตุลมเนี่ย เข้ามาคลิก เข้ามาปลดปล่อยให้คุณเนี่ยได้ออกจากกรงขังแล้วโบยบิน ไปพบเจอกับความรักครั้งใหม่ที่ดีงาม อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ นี่ไง อัศวินไม้นะคะ ถือว่าตัวตนของคุณเนี่ยจะได้ปลดล็อกออกมาสู่อีกมิติหนึ่ง หนึ่งความรู้สึกที่คุณจะได้รับนะคะ หนึ่งความอิสระ ความสุข ไม่ต้องซึมเศร้า ไม่ต้องอยู่กับกรงขัง ไม่ต้องอยู่กับ มันเหมือนกับเป็นที่แคบๆที่ขังคุณเอาไว้ คุณจะได้เจอโลกกว้างที่อิสระเสรี แล้วก็มีความสุข มันจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ แต่คุณจะไม่อึดอัดอีกต่อไปแล้วนะคะ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณเลยนะเนี่ย2 สัปดาห์นี้เพราะว่า คุณดูนะ คุณเจอกับความรักที่เจ็บปวด คุณเจอกับความรักที่ไม่ซื่อสัตย์กับคุณอะ ทำอะไรคุณลับหลัง ไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณรู้อยู่แก่ใจอยู่นะตรงจุดนี้เชื่อว่า2 สัปดาห์นี้คุณคงจะประสานรอยร้าวนี้ไว้ไม่ไหวแล้วนะไพ่ใบนี้นะ สุดท้ายแล้วคุณพยายามมาแค่ไหนถ้ามันจะแตกถึงเวลาที่คุณจะปล่อยให้มันแตกสลายลงไปค่ะ แล้วก็ตัวของคุณเองนั้นก็จะได้ปลดปล่อยนะคะ ชีวิตรักของคุณชีวิตของคุณให้เป็นอิสระด้วย เจ็บปวดมาเยอะแล้วเนาะ เจ็บปวดมาเยอะแล้ว ปวดใจมาเยอะแล้ว คุณไม่จำเป็นที่ต้องอดทนที่อยู่ต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอีกต่อไปนะคะ เชื่อเถอะว่าคุณจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่ใครบางคนนะคะ นี่แหละ keyword สำคัญเลย ชาวธาตุไฟและชาวธาตุลมนี่แหละจะเข้ามาปลดล็อกคุณ ให้คุณได้เจอกับ ชีวิตที่มันสดใสครื้นเครงแล้วก็มีกำลังใจ ในความรักครั้งใหม่ของคุณอย่างแน่นอนค่ะ ชาวธนูเป็นกำลังใจให้นะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ